ปีใหม่รักใหม่ 7 ดารานักร้องคนดัง เปิดตัวแฟนต้นปี 68 ปีนี้ไม่โสดแล้ว ใครบ้างที่เปิดตัวแฟนต้นปีนี้ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณไทด์เอกพันธ์เรียกว่าเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อคุณไทด์เอกพันธ์ควงนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการแล้ว เรียกว่าเป็นคุ่รักต่างวัยจิตอาสาที่ใจตรงกัน แม้ว่าอายุจะห่างกันมากถึง 28 ปี บอกได้เลยว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเองล่ะครับสำหรับคู่นี้ โจอี้ภูวศิษฐ์นักร้องหนุ่มเสียงดีสุดฮอต ล่าสุดทำเอาแฟนๆร้องว้าว เมื่อหนุ่มโจอี้ได้เปิดตัวแฟนสาวสุดสวยเจนเนรินยา ที่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะเธอนั้นคือนางเอก MV เพลงฮิตอย่างณหน้าทองของหนุ่มโจอี้ และเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญหลักของหนุ่มโจอี้อีกด้วย งานนี้ทำเอาสาวๆอกหักกันทั้งประเทศเลยทีเดียวล่ะครับ เก๋ไก๋สไลเดอร์และอาร์บีเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์ฉลองคริสต์มาสด้วยกัน เมื่อความรักชัดเจน ความสุขก็เฉิดฉายออกมาอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสีหน้าและแววตาสำหรับสาวเก๋ไก๋กับหนุ่มอาร์บีก็เริ่มต้นปี 2025 กับภาพคู่สวีทหวานตอกย้ำความสัมพันธ์ พร้อมแคปชั่นกำกับว่าภาพแรกของปี ขออนุญาตมีความสุขกับอาร์บีนะคะ พลณวัฒน์หลังจากถูกจับตาความสัมพันธ์กับนางเอกสาวสวยจากช่องวัน 31 คุกกี้ยดามาสักพัก ล่าสุดพระเอกหนุ่มพลณวัฒน์ได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับคุกกี้ยดา แถมยังเป็นคู่ที่ชอบวิ่งเหมือนกันอีกด้วย และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปคู่กัน โดยหนุ่มพลได้มาแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของแฟนสาว เชื่อว่าต่อจากนี้คงได้เห็นโมเมนต์หวานรัวๆของทั้งคู่อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ หยดน้ำ ณัฐดาพร ลูกสาวคนสวยของสองนักแสดงรุ่นใหญ่ คุณปูอนุวัฒน์และคุณขวัญฤดีกลมกล่อม ที่ล่าสุดหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง กับแฟนใหม่นักธุรกิจโปรไฟล์เลิศทายาทอสังหาสำหรับความรักครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะแฮปปี้และราบรื่นมากๆ เพราะทั้งคุณพ่อและคุณแม่ไฟเขียวผ่านตลอดกับคติที่ว่าลูกรักใครพ่อแม่รักด้วยนั่นเองล่ะครับ ไก่ภาสิทธิ์ที่ได้เปิดตัวหวานใจหนุ่มหน้าตาดี ดีกรีคุณหมออินฟูชื่อดัง หมอปีแอร์ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวแฟนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่แฟนๆทั้งประเทศเซอร์ไพรส์สุดๆ กับเรื่องราวความรักของผู้ประกาศข่าวชื่อดังไก่ภาสิทธิ์ก็ได้เล่าว่าตนเองกับหมอปีแอร์ซุ่มคบกันมากว่า 9 ปีแล้ว และครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ ตอนนี้ความรักก็แฮปปี้สุดๆไปเลยล่ะครับ ปิดท้ายกันที่เติ้ลธนพล ก็ได้เวลาเปิดตัวรักครั้งใหม่กับแฟนสาวนามว่าน้อยนา ผู้หญิงที่ทำให้หนุ่มเติ้ลนั้นเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตแบบสุดๆ อัปเดตชีวิตหลังหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ไปบวชนานกว่า 9 เดือน ล่าสุดผันตัวเองมาทำอาชีพพ่อค้าขายหมูหัน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ